สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ ในโฉมสวยๆ รถมือสองราคาหลักหมื่น นึกถึง jk ค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำให้ชมกับ Honda Civic ตาโตนะคะ รถคันนี้ทรงหล่อๆค่ะทุกท่าน เครื่อง B ยี่สิบ B เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะสีสันก็ตามอายุการใช้งานนะคะ เพราะว่ารถก็หลายปีแล้วค่ะทุกท่านมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานเลยทีเดียวตามกาลเวลาด้วยค่ะล้อแม็กขอบ สิบห้า เป็น Lenso หม้อน้ำมีเนียมนะคะ เล่มครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power ค่ะ รถปี เก้าเก้า นะคะ รถบ้านแท้ราคาหลักหมื่นนะคะ คันนี้ Honda Civic ตาโต สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ รถอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการไปดูตัวจริง ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยด้วยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ และไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ